สวัสดีครับ วันนี้ผมมี วีโก้ สี่คูณสี่ เป็นแคปตัวแรกนะครับ มาแนะนำ ก็ลองดูสภาพโดยรวมภายนอกก่อนนะครับ ก็ ระยะนี้ก็ค่อนข้างโอเคอยู่ครับ แต่ดูละเอียดแล้วก็จะมีรอยเก็บสีมาไม่ค่อยเรียบร้อยครับ อย่างประตูจุดนี้นะฮะ ฝั่งนี้ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรครับ มี รอยเก็บสีมาไม่เรียบร้อยฮะ มีแก้มด้านซ้าย ข้างหน้านี้นะครับที่มีรอยเฉี่ยว บอกว่ามอเตอร์ไซค์เฉี่ยวมา ก็ เล็กน้อยครับ มาดูส่วนของล้อ ล้อนี่ของเดิมเป็นขอบสิบ สิบห้านะครับ อันนี้เขาแต่งมาเป็นขอบสิบแปดซึ่งยางก็หมดสภาพแล้ว ก็ต้องเปลี่ยนนะเพราะว่ามันยางมันบวม เราวิ่งใช้ความเร็วสูงก็อันตรายอ่ะ อ่ามาดูข้างล่างครับ ข้างล่างมีการแข้งติดมาให้ เป็น รู้สึกน่าจะเป็นอลูมิเนียมครับ โอเค ดูสภาพ ดุมล้อ เพลา ก็น่าจะปกติ โอเคครับ ไม่มีรอยรั่ว ไม่มีรอยซึม ท่อ ท่อมีการตัดหม้อพักออก เสียงดังหน่อย แต่เป็นท่อเดิมนะครับ ปลายท่อ อ่า ปลายท่อนี้ดูจากสภาพนี้น่าจะ ใส่ปลายท่อ ของแต่งมาแล้วตัดออก เพราะมันสั้นลง ก็มีสนิม ตามสภาพอายุการตามอายุการใช้งานครับ โอเค มาดูสภาพภายในกันนะครับ อันนี้กุญแจ รุ่นนี้จะเป็นกุญแจธรรมดานะครับ ยังไม่มีรีโมท ดูระบบเซ็นทรัลล็อก โอเค ใช้งานได้ ใส่กุญแจไป โอเค มีของแต่งมาให้ อืม ด้านในมีเครื่องเสียงมาให้นะครับ ก็เป็น ซับของ ดี บี สิบนิ้วคู่หนึ่งนะครับ ค่อนข้างดังโอเคอยู่ครับสำหรับภายในรถ แล้วก็เผื่อแผ่ไปนอกรถได้ พอสมควร เอ่อ power amp สองตัวนะครับ จากที่เคยทดสอบมาก็ยังไม่มีปัญหาอะไร เปิดจนแบตหมด สองสาม รอบแล้วครับ ก็แอมไม่มีตัด เอ่อ พวงมาลัยของเดิมติดรถมาจะเป็นสามก้านนะครับ แต่ตัวนี้น่าจะยำมาเป็นสี่ก้าน ซึ่งเวลาการใช้งานจริงก็จะเกะกะหน่อยครับ ก้านมันเยอะ ก็สามารถหาของแต่งได้เอามาใส่ เพราะว่ารุ่นนี้ไม่มี แอร์แบ็ก ก็ง่ายหน่อย ถอดใส่ได้เลย มาดูเลขไมล์ครับ เลขไมล์หนึ่งหกแปดสามหนึ่งเก้านะครับ ถ้าเป็นเลขจริงก็ถือว่าการใช้งานปกติปีละหมื่นกว่าโล เรามาลองดูระบบแอร์นะครับ โอเค เย็น เย็นอยู่แต่ว่าลมออกมาเบา ก็ล้างตู้ก็น่าจะหายครับ ไฟหน้าปัดทุกอย่างขึ้นครบนะครับ ไฟคีโฟก็ขึ้น โอเค ตามมาดูระบบกระจกไฟฟ้า ข้างขวาปกตินี่จะเป็นออโต้นะ อันนี้ขึ้นไม่ออโต้ อ่า ลงออโต้ครับ ดูข้างโน้น ข้างนี้ก็ขึ้น โอเค ใช้งานได้ อ่า ดูกระจกมองข้างนะครับ ขวา โอเค ขวา ซ้าย โอเคครับ เราจะมาลองฟังเสียงเครื่องยนต์ดูนะครับ โอเค คันเร่งไฟฟ้ามันก็จะมีความ อ่า ตอบสนองช้านิดนึงนะ ไม่เหมือนคันเร่งสาย เสียงก็ค่อนข้างดุ จะมาทดสอบ อ่า เกียร์โลกันนะครับ อันนี้ผมใช้เกียร์ โฟร์โลนะครับ ก็คือช้าเลย อ่า ขึ้นเนินประมาณนี้นะครับ ก็น่าจะ สี่สิบห้า องศาได้ ถ้าเป็นรถปกติก็น่าจะหมดสิทธิ์ อันนี้เราจะลองใช้เกียร์ โฟร์ โล เกียร์หนึ่ง ปล่อยรอบเดินเบา ปิด อ่ะ เปิดแอร์ด้วยก็ได้ ลองดูซิว่าจะไปได้ไหม ไม่แตะคันเร่งเลยนะครับ อ่า ดู อ่า มีฟรี มีฟรี มีลื่น แต่ก็ขึ้นได้ ก็โอเคนะครับ ทำได้ดีอยู่ เนินนี้ก็ไม่สูงมากนะครับ แต่ถ้าเป็นรถที่ไม่ใช่ขับเคลื่อนสี่ล้อก็จะ ขึ้นไม่ได้แน่นอน โอเคครับ เราจะมาลองลุยโคลนดูนะครับ คือถ้าเป็นรถขับสองธรรมดานี่ก็น่าจะหมดสิทธิ์ โอเคครับ ผ่านไปได้ หลังจากที่ได้ทดลองขับนะครับ ก็ยังไม่มีปัญหาอะไร ระบบขับเคลื่อนใช้งานได้ปกติ เกียร์ไม่มีหลุด ก็ใครสนใจก็ลองมาทดลองขับ ลองมาดูรถจริง ได้นะครับ ที่ร้านเจริญชัยคาร์แคร์ ตลาดสัพเพวัน อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลกนะครับ โทรมาสอบถามกันก่อนได้นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง ครับ สำหรับราคาเจ้าของตั้งไว้ที่ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ใครสนใจก็ ลองมาดูรถจริง ลองมาขับดู ต่อรองราคาโดยตรง เพราะว่ารถเขาเอามาฝากขาย ตัวผมทำคาร์แคร์นะครับ ก็รถคันนี้เป็น รถฝากขาย จอดอยู่ที่นะครับ ร้านเจริญชัยคาร์แคร์ ตลาดทรัพย์วัน อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลกนะครับ คันนี้รถผมใช้เองนะครับ อ่า รู้สึกว่ารักเจ้าของมาก บอกขายตั้งแต่ สองแสน กว่า ตอนนี้เหลือแสนกว่าบาทแล้วเนี่ย ยังไม่อยากไปไหนเลย ใครสนใจก็ช่วยมารับไปหน่อยนะครับ สำหรับผู้ที่ต้องการขายรถนะครับ ก็เอามาฝากผมขายได้นะครับ พร้อมดูแลยินดีต้อนรับครับผม